สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์เก็บสะสมพระเครื่องสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ วันนี้ผมบุ บางอ้อครับเอา พระพิมพ์สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับของหลวงปู่หินวัดระฆังมานะครับ คือจริงๆอันเนี้ยเคยมีการสอนดูไปแล้วแหละมีทั้ง คลิปสอนที่แบบว่าเทียบแท้เก๊ด้วยนะแต่ทีนี้ ที่วันนี้เอากลับมาอีกทีนึงนะครับเพราะว่า เอาจริงๆก็รู้สึกว่า เออพระเริ่มหายไปจาก สนามพระเนี่ย คือแบบหายไปเลยไม่ค่อยเจอเลยครับแต่ก่อนเนี่ยพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ที่แบบเจอบ่อยนะครับแล้วก็ อ่าเป็นพิมพ์ที่ต้องบอกตรงว่าเป็นพิมพ์ที่น่าเก็บอะแล้วก็ ราคายังไม่สูงเหมือนพิมพ์สี่เหลี่ยมทั่วไปนะครับหมายถึงว่าพิมพ์พระสมเด็จอื่นๆนะครับ แต่ผมจะบอกว่าเป็นพิมพ์ที่น่าสนใจมากนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า พิมพ์นี้นะครับตาม หนังสือของพระอาจารย์เที่ยงที่ได้บันทึกไว้เกี่ยวกับหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับก็คือว่า เป็นพระที่ เขาเรียกอะไรครับ จุดเริ่มต้นการสร้างของพิมพ์นี้เนี่ย สร้างใน ยุคประมาณปีสองสี่เก้าห้านะครับหรือบางคนเรียกว่าเป็นพิมพ์สมเด็จเก้าห้านะครับ ซึ่งในปีเก้าห้าเนี่ยก็ จะมีการสร้างทั้งเนื้อใบลานแล้วก็เนื้อผงวิเศษนะครับซึ่งสององค์นี้เนี่ยเป็นผงวิเศษนะครับเดี๋ยว ผงใบลานเดี๋ยวไว้ผมหาโอกาสมาเทียบให้ดูนะครับ ก็ ที่วันนี้มาแนะนำพิมพ์นี้อีกรอบนึงเพราะอะไรครับเพราะว่า เออผมก็แปลกใจนะแต่แต่จริงๆมันก็อาจจะแบบไม่มีใครรู้อาจจะรู้สึกว่าเออพิมพ์สามเหลี่ยมของวัดระฆังก็ เล่นเพราะวัดระฆังเนี่ยก็ดังพิมพ์สี่เหลี่ยมพิมพ์สมเด็จนะครับแต่ว่าพิมพ์สามเหลี่ยมอ่ะก็ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมจะบอกว่า อันนี้เนี่ยคือถ้ามาเจอ เนื้อเข้มๆโซนนี้แต่ก็ต้องบอกว่าวัดระฆังก็สร้างสร้างไปเรื่อยๆนะครับก็คือตั้งแต่ บล็อกสร้างปีเก้าห้าจริงแต่ว่าก็จะสร้างปั๊มไปเรื่อยๆนะครับแต่โซนที่เนื้อจัดๆอย่างเงี้ยเนี่ย จัดแบบเนี่ยเนื้อจัดจริงนะเนื้อเข้มจี๊ดๆอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซนแบบว่า อ่า ประมาณแบบ คือเขาเรียกอะไรครับก่อน สองพันห้าร้อย หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเป็นแบบเนื้อโซนเข้มๆอย่างเงี้ยโอ้โหมัน ปล่อยให้หลุดมือได้ยังไงอ่ะคิดดูดิผมว่ามันก็แปลกนะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะว่า พระพิมพ์ปีสองพันห้าร้อยอ่ะเขาจะเป็นเนื้ออีกโซนเลยนะนี่ให้ดูนะ สองพันห้าร้อยเนื้อก็จะเริ่มขาวแล้วนะครับเห็นไหมครับ นี่นะเทียบกันจะๆเลยนะ ไง โอ้โหคือแบบพิมพ์สามเหลี่ยมเนี่ยผมว่า แล้วคือประเด็นคือราคาถูกกว่ากันแบบเยอะมากนะครับในณเวลาที่ทำคลิปตอนนี้นะปลายปีหกห้าเนี่ยครับเนื้อแบบ ต่างกันมากนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ ส่องเลี่ยมก่อน นี่ครับ ดูดิอือหือ เออองค์นี้ดูเหมือนมีหน้ามีตาเลยเนาะ เหมือนไหมเหมือนมีหน้าตาไหม ไม่รู้ผมคิดเองว่านะถ้าใคร คิดเหมือนผมก็ลอง <laughs> ลอง ส่งมาในข้อความดูนะครับลองเขียนข้อความข้างล่างดูนะครับว่าเอ๊ะเห็นเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามีหน้ามีตาจริงๆนะ นี่ครับเนื้อแบบเข้มๆอย่างนี้เลยนะโซนแบบอื้อหือ ปึ๊กปักอ่ะ นี่ดูด้านหลังบ้างนะครับ เนี่ยดูดิโอ้โห พระแบบเข้มมากครับนี่คือแบบ ด้วยความที่กรอบพระ ค่อนข้างเป็นฝ้านะครับเพราะว่าเป็นแบบ เขาน่าจะเลี่ยมใช้มานะครับ อ่ะลองมาดูองค์ แบบไม่เลี่ยมมั่ง เนี่ยดูเนื้อดิครับ อือหือ ปึ๊กปักอ่ะ ต้องบอกว่าเนื้อนี่คือแบบ สุดจริงๆนะครับ ส่วนวิธีการดูรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันมีคลิปที่ผมทำไปแล้วนะครับลองเสิร์ชหาดูก็ได้นะครับ เนี่ยดูเนื้อดิ โอ้โหแบบ จัดจริงๆอ่ะ ส่วนวิธีการดูอ่ะผมก็เอาคร่าวๆก็ได้นะครับก็คือ หนึ่งคือดูพิมพ์ว่าใช่ไหมนะครับ ดูพิมพ์ว่าใช่ไหมนะครับ สองก็คือดูขอบข้างนะครับดูการตัด นะครับ ขอบข้างก็จะเป็นมีครีบอยู่ด้านหลังของพิมพ์นะครับ อย่างนี้นะตรงนี้ชัดเจนเนาะ ครีบอยู่ด้านหลังของพิมพ์นะครับ นี่อันนี้ ชัดเจนทุกด้านนะครับก็คือครีบอย่างนี้นะครับ แต่ถามว่ามี ด้านเดียวได้ไหมอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นไปได้นะก็คือพระทำมือนะครับก็บางทีอาจจะเป็นด้านเดียวบางสองด้านบางอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็อันด้านหลังนะครับค่อนข้างด้านหลังก็ส่วนใหญ่จะเรียบนะครับ ถามว่ามีแบบเป็น กระดานไม้ได้ไหมเป็นรอยเสี้ยนไม้ได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับ ก็ สำหรับ พระเครื่องพระสมเด็จที่เป็นงาน เหมือนกับ งานปั๊มมือในวัดอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีการตัดมีอะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็อาจจะมีแบบ องค์ประกอบหลายๆอย่าง ต้องดูประกอบกันนะครับแล้วก็ธรรมชาติของผิวนะครับได้ถ้าได้สี่ข้อนี้ครบก็ ต่อราคาครับ นี้ก็ จริงๆที่ทำคลิปนี้ไม่มีอะไรครับแค่จะบอกว่าเออ พิมพ์นี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ ผมว่าน่าสนใจแล้วก็น่าเก็บนะครับแต่ว่าคนหลายคนอาจจะหลงลืมไปหรืออาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเก็บพิมพ์สี่เหลี่ยมดีกว่าแต่ว่าถ้าเจอเนื้อจัดๆอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าอย่าพลาดนะครับก็ สำหรับวันนี้ผมบุ๋มอ้อขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ